คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียหรือคนเกิดปีม้านะครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้คนเกิดปีมะเมียจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและ ดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานก่อนเลยนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะเมียในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเปิดไพ่ขึ้นมาไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายและจะส่งอิทธิพลกับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะเมียเป็นอย่างมากนั้นคือไพ่แปดคทาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นและจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายด้วยนะครับในเรื่องงานเนี่ยเราจะพูดถึงการมีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามาหรือเป็นลักษณะของการเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานแบบก้าวกระโดดก็ได้เช่นกันนะครับไพ่ราชาแห่งเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเราจะพูดถึงการงานในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดูจะไม่มีปัญหาใหญ่ๆให้ต้องเผชิญมากนักนะครับเป็นช่วงเวลาที่การงานดูจะมีเสถียรภาพมีความมั่นคงหรือจะทำอะไรก็มักจะเป็นดีมักจะเกิดผลเพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยให้ความช่วยเหลือในเรื่องงานนะครับในเรื่องของการทำงานอาจจะมีเรื่องที่ต้องระวังบ้างคือไพ่ห้าดาบครับไพ่ใบนี้เตือนให้ระวังในเรื่องของการอย่าใช้อารมณ์ในการทำงานเตือนให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งกับผู้คนที่เรานั้นต้องร่วมงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องลูกจ้างก็ได้เช่นกันในเรื่องของการทำงานไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงลักษณะของการที่บางทีแม้เราจะไม่มีความขัดแย้งกับผู้อื่นในเรื่องงานแต่เป็นลักษณะของการที่บางทีเนี่ย เรา ใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกกับการทำงานมากจนเกินไปแล้วสิ่งนั้นมันกลายเป็น toxic ที่ส่งผลกับผู้อื่นก็ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นงานก็คืองานเราใช้ความเป็นมืออาชีพในการทำงานเรารับผิดชอบอย่างเต็มที่แต่ถ้าอะไรที่มันเกินหน้าที่นะครับ ก็ขอให้พิจารณาให้ดีว่าควรจะทำมันไหมหรือถ้าทำแล้วส่งผลกระทบกับใครหรือไม่อย่างไรด้วยนะครับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายครับ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนที่จะเห็นการเติบโตในเรื่องของธุรกิจหรือว่าในเรื่องของยอดขายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการต่างๆที่คุณนั้นทำอยู่นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่นอกจากจะเป็นช่วงเวลาที่เห็นความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วยังเป็นช่วงเวลาที่ขยับขยายได้ดีครับใครที่ตั้งใจจะแตกสาขาขยับขยายนะครับสาขาออกไปหรือว่าออกลายสินค้าหรือว่าบริการใหม่ๆก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทำได้ดีด้วยนะครับไพ่ราชาแห่งเหรียญจะพูดถึงการลงทุนทำสิ่งใดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะสำเร็จได้ด้วยดีครับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายครับสิ่งที่เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องระวังคือให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับหุ้นส่วนถ้าใครที่มีหุ้นส่วนให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับหุ้นส่วนที่อาวุโสกว่าเรานะครับหรือว่ามีอายุมากกว่าเรานั่นเองนะครับ ส่วนถ้าคนค้าขายเนี่ยการค้าการขายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีมีเกณฑ์ที่จะขายสินค้าได้คราวละมากๆไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือว่าพ่อค้าแม่ค้า ที่มีหน้าร้านนะครับก็ขายดิบขายดีไม่แพ้กัน สิ่งที่ต้องระวังคือระวังในเรื่องของลูกน้องลูกจ้างสร้างปัญหาหรือปัญหาที่มาจากคนนั่นเองครับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับจะเป็นช่วงเวลาที่การงานจะเห็นการเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างเด่นชัดครับมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายหัวหน้างาน ให้ทำโปรเจกต์ใหญ่หรือว่าทำโครงการใหญ่หรือว่าทำงานที่มันมีความสำคัญต่อองค์กรที่คุณนั้นอยู่มากๆนั่นเองนะครับเป็นช่วงเวลาที่นอกจากจะได้แสดงฝีมือแล้วยังมีเกณฑ์ที่จะได้เติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานแบบก้าวกระโดดด้วยนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือระวังจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือว่ามีความขัดแย้งนะครับหรือเป็นลักษณะของปัญหาบางอย่างที่อาจจะ โทษกันไปโทษกันมาแล้ว เกิดความขัดแย้งไม่พอใจของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้เช่นกันต้องระวังให้ดีนะครับ คนเกิดปีมะเมียทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินคนเกิดปีมะเมียนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียหรือคนเกิดปีม้านะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะเมียในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีไพ่สามถ้วยไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องเงินเกิดขึ้นนะครับหรือเป็นลักษณะของการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินนะครับเป็นช่วงเวลาที่การเงินไหลเข้าดีการเงินหมุนเวียนได้ดีการเงินไม่มีติดขัดใครที่ต้องทำยอดทำเป้าก็จะไปได้ถึงยอดถึงเป้าตามที่ตั้งใจไว้นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่ลงทุนอะไรไปลงทุนอะไรไว้นะครับก็จะได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจเป็นช่วงเวลาที่คนค้าขายก็เรียกได้ว่าค้าขายดีไม่เหนื่อยมากนะครับกับเรื่องของตัวเลขหรือคนทำธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะครับส่วนคนทั่วไปหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่มีข่าวดีที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นหรือมีคนหยิบยื่นข้อเสนอดีๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองให้กับคุณด้วยนะครับสิ่งที่อาจจะต้องระวังบ้างนะครับคือไพ่เก้าคทาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่รั่วไหลการเงินแม้จะไหลเข้าดีแต่ไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังเมื่อการเงินไหลเข้ากระเป๋าซ้ายแล้วมักจะย้ายออกกระเป๋าขวานะครับมีเรื่องให้ต้องใช้ต้องจ่ายอยู่ตลอดเวลาในเดือนกุมภาพันธ์นี้เพราะฉะนั้นต้อง ระวังในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีดูให้สมดุลและที่สำคัญนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นไม่เร่งด่วนนะครับรอก่อนได้ก็ควรจะรอก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนใช้เงิน ไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่รถม้าศึกจะเตือนให้ ระวังในเรื่องของการมีรายจ่ายก้อนใหญ่ที่เข้ามาแบบกระทันหันทำให้เรานั้นอาจจะ ต้องเจอกับสถานการณ์ที่ต้องควักเงินก้อนใหญ่ออกไปใช้ไปจ่ายก็เป็นได้รวมถึงให้ระวังในเรื่องของบริวารหรือว่าผู้คนรอบข้าง นำความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมาหาเรานะครับและที่ ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายบางอย่างที่จะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่มาจากยานพาหนะนะครับของคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายด้วยนั่นเองนะครับมีเรื่องให้ต้องเสียต้องซ่อมมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะครับว่าดวงโชคลาภของคนเกิดปีมะเมียนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียหรือปีม้านะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเดือนกุมภาพันธ์นี้คนเกิดปีมะเมียเรื่องดวงโชคลาภถือว่าเด่นครับมีไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune นะครับไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาใบนี้จะนำพาความโชคดีมาสู่คนเกิดปีมะเมียนะครับเสี่ยงโชคแล้วมีเกณฑ์มีโอกาสมีโชคลาภได้หรือมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้เช่นกันนะครับในเรื่องของโชคลาภเนี่ยไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินีจะนำพาความโชคดีมาให้โชคดีของคนเกิดปีมะเมียจะมาจาก สตรีมีครรภ์หรือว่ามารดาหรือว่าสตรีในบ้านจะนำพาความโชคดีมาให้นะครับ ไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญจะพูดถึงการมีข่าวดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภก็ได้เรื่องเงินเงินทองทองก็ได้เช่นกันนะครับและจะพูดถึงในเรื่องของการเด็กพูดถึงในเรื่องของการที่เด็กเล็กๆเด็กในบ้านนำพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดปีมะเมียได้ด้วยเช่นกันนะครับ เคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับแนะนำว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้คนเกิดปีมะเมีย ให้คนที่เกิดในวันพฤหัสและวันศุกร์เสี่ยงโชคให้ พวกเขาเหล่านั้นจะนำพาความโชคดีมาให้กับคุณได้ด้วยเช่นกันครับ สำหรับเรื่องของโชคลาภนะครับสิ่งสำคัญคือเป็นไปตามบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำได้สะสมมาเพราะฉะนั้นอย่าลืมมันทำความดีมันสะสมบุญบารมีด้วยการคิดดีทำดีพูดดีมีใจอันเป็นกุศลอย่างสม่ำเสมอนะครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดปีมะเมียนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียหรือคนเกิดปีม้านะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพของคนเกิดปีมะเมียในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดูไม่ดีนักนะครับมีไพ่ห้าเหรียญไพ่ที่แสดงถึงความอับโชคในเรื่องสุขภาพทำให้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยบ่อยหรือมีอุบัติเหตุอุบัติภัยเกิดขึ้นได้นะครับไพ่จัสติกนะครับจะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มีความเกี่ยวพันกับอวัยวะบริเวณช่องท้องอย่างตับและไตหรือว่าลำไส้ นะครับหรือแม้กระทั่งกระเพาะด้วยเช่นกันไพ่ The Star เตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มากับน้ำหรือว่าอากาศนะครับให้ระวังนะครับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายครับดูแลสุขภาพกายใจให้ดีนะครับขอให้คนเกิดปีมะเมียนั้นนะครับมันดูแลสุขภาพให้ดีสุขภาพที่ดีในวันนี้เป็นผลที่เราทำไว้ของเมื่อวานนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพในวันนี้ก็ยังไม่สายเพื่อสุขภาพที่ดีในวันพรุ่งนี้และต่อต่อไปครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าดวงความรักคนเกิดปีมะเมียนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียหรือคนเกิดปีม้านะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดปีมะเมียหรือคนเกิดปีม้าในเดือนกุมภาพันธ์นี้เรื่องความรักความสัมพันธ์ดูจะเป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องให้คิดมากมีเรื่องให้หนักใจไพ่สิบคทาจะพูดถึงช่วงเวลาที่ถ้าใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องจับมือกันผ่านความยากลำบากหรือเจอกับสถานการณ์ที่เรานั้นรู้สึกว่าความรักนอกจากจะไม่ ผ่อนคลายหรือว่าไม่เป็นที่พักใจให้กับเราแล้วยังสร้างความหนักใจในบางเรื่องให้กับเราด้วยนะครับใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วเดือนกุมภาพันธ์นี้ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันครับไพ่อัศวินแห่งดาบเตือนให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่อยากจะเอาชนะกันด้วยทิฏฐิมานะบางอย่างเพราะฉะนั้นนะครับต้องระวังให้ดีนะครับ เราชนะคนรักไปก็เปรียบเสมือนได้ชัยชนะบนซากปลักหักพังมันไม่มีประโยชน์ครับคนเกิดปีมะเมียทั้งหลายไพ่ราชาแห่งดาบจะพูดถึงสถานการณ์ที่อาจจะนำพาไปสู่ การที่เรานั้นต้องรู้จักอดทนรู้จักที่จะให้อภัย จึงจะเดินต่อไปได้ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับส่วนคนโสดเป็นช่วงเวลาที่ดูจะยังไม่เจอคนถูกใจครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆตัวคนโสดเองก็เหมือนว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่มีอะไรหลายๆอย่างที่อยากจะทำอยากจะจัดการให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความรักในช่วงนี้จึงถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงนั้นมีคู่ยากครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตามไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวะอวยพรคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีมะเมียหรือคนเกิดปีม้าทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ เป็นพลังใจดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ